ช่วงนี้นะครับสาวๆที่ไปเล่นวอลเลย์บอลลีกที่ต่างประเทศ ก็กลับมาถึงประเทศไทยเกือบหมดแล้วนะ เหลือเพียงแนนทัดดาวนึกแจ้งคนเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับของสามสาว เตยหัตถยาบำรุงสุข พรพรรณ เกิดปราชญ์ แล้วก็เดียจรัสพรนะครับ ทั้งสามคนนี้สนิทกันมาก ซึ่งเดียจรัสพรนะครับ ซื้อของมาฝากเพื่อนๆ แล้วของฝากที่ว่าคืออะไรนะ แล้วพรพรรณ เกิดปราชญ์กับเตยหัตถยาจะชอบของฝากจากเดียจรัสพรหรือเปล่า ไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไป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 กันเลย
เลือกยาผมแล้ว ซื้อยาผมมาฝาก
อะไร
อะไร
ฉันซื้อมาฝาก
เนี่ยฉันได้แล้ว
นี่
ไหน
หรอ
ถุงเบลอเล
อยู่ไหน
ย อยู่ข้างล่างเนี่ย
เธอมาเลือกก่อนฉันซื้อมาฝากนี่ เร็วๆ
จริงเหรอ
เออ
นี่ไง พิงพิง
อืม
นี่
เอาอันเนี้ยเหรอฉันได้ทั้งสามอันเนี่ย
มามา
ได้สี่อัน
จะเอาอีกของฉันเหรอ
เลือกยาผมแล้ว ซื้อยาผมมาฝาก
อะไร
อะไร
ฉันซื้อมาฝาก
เนี่ยฉันได้แล้ว
นี่
ไหน
หรอ
ถุงเบลอเล
อยู่ไหน
ย อยู่ข้างล่างเนี่ย
เธอมาเลือกก่อนฉันซื้อมาฝากนี่ เร็วๆ
จริงเหรอ
เออ
นี่ไง พิงพิง
อืม
นี่
เอาอันเนี้ยเหรอฉันได้ทั้งสามอันเนี่ย
มามา
ได้สี่อัน